ไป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 วน <laughs> อะไรคือบ้านรวยฮัลโหล อะไรเนี่ย เอ้าโดนแก๊สหมดไปแก <laughs> ดูดูดูเขาพูดแซวเก่งแซวเก่ง อืมอ่าจะมาเล่นเช่าเอ่อนี่ครับ นี่คือนี่เรียกได้ว่า นี่คือแก๊สพิษที่โกงที่สุดในณตอนนี้ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่า นี่ครับลดทีละสามเลยนะครับผม power ลดทีละสามปกติแก๊ส แก๊สพิษเอาแบบว่าเดิมๆอันแรกเลย ดับเบิลยู พี Smoke เนี่ย อันเนี้ยจะลดทีละหนึ่งนะครับเอออันนี้จะลดทีละหนึ่งปุ๊บอันนี้ลดทีละสองครับนี่ ดับเบิลยู พี Smoke พัดอันนี้ลดทีละสองอันนี้จะเป็นอันนี้จะเป็นแก๊สสีขาวๆเนาะอันนี้จะเป็นแก๊สสีขาวอันนี้จะเป็นแก๊สสีเขียวๆแต่อันนี้เป็นแก๊สสีชมพูนะครับผมก็ที่มันเป็นสีชมพูก็ด้วยชื่อของมันแล้วก็รูปร่างลักษณะของมันเนาะเออ อ่ะมาลองดูดิว่าผมจะฆ่าคนด้วยแก๊สตัวนี้ได้หรือเปล่าซึ่งผมเคยทำคลิปรีวิวไปนะครับผมแต่ตอนนั้นเนี่ยผมเอ่อ ผมเล่นคู่อะไรไงผมไปรีวิวอีกตัวหนึ่งมันก็เลยไอไอเจ้าสิ่งนี้มันก็ไม่ค่อยเด่นสักเท่าไหร่แต่คลิปนี้นะขอทำใหม่อีกรอบนึงในการขอให้มันเด่นๆนะละกันเดี๋ยวไปดูกันในเกมว่ามันจะเป็นไงครับนี่ครับผมรูปร่างหน้าตาของมันนะครับนี่ดูเอาเลยนะครับแหมรูปร่างนี่ก็ ผู้ชายชอบเลยนะครับผมก็ชอบแน่แต่บอกไว้ก่อนเลยว่ามันมันมีมามันมีมาพักใหญ่แล้วนะจริงๆ แต่ตอนเนี้ยคือ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ ไม่ได้เปิดกล้องก็ขอโทษด้วยกันนะเพราะว่าคือ คือแบบว่าถ่ายกล้องแล้วแบบวิดีโอมันมีปัญหาครับก็เลยตอนนี้อยู่ในช่วงแก้ไขครับก็เลยไม่ได้เปิดกล้องให้ดูนะ ผมไม่ได้ตั้งค่าด้วยนะ มาถามว่าผมจะเล่นแก๊สยังไงนะครับถามว่าจะเล่นแก๊สยังไงนี่ปาเข้าไปเลย คือการที่จะใช้แก๊สฆ่าศัตรูได้เนี่ยมันต้องแบบว่า เล่นกับฝั่งที่แบบเสียเปรียบอ่ะเพราะว่าฝั่งที่เสียเปรียบเขาจะออกจากบ้านเขาจะไม่เข้าออกจากบ้านใช่ไหมเออเขาจะออกจากบ้านไม่ได้นั่น กำลังตั้งค่าเลยคือเขาจะออกจากบ้านไม่ได้แล้วมันก็มีสิทธิ์ที่แบบมันจะมีโอกาสในการที่เราจะฆ่าศัตรูได้นั่นเองนะครับแน่เป็นไง ผมคิดแบบนี้โอเคไหม อุ้ยอุ้ยแตกคู่เลยอุ้ย อุ้ย ดีนะสับคิวๆขอบคุณครับ ยัดไปเลยตรงกลางยัดไปเลยยัดไปเยอะๆเลย ยัดไปเยอะๆเลยไม่รู้นะคลิปนี้ฆ่าได้หรือเปล่าถ้าฆ่าไม่ได้ขอโทษจริงๆ ไม่รู้นะฆ่าได้หรือเปล่า ด้วยแก๊สเนี่ยยากเหลือเกิน นะยากเหลือเกินแต่ถ้าคนดูไม่เชื่อเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองปาให้ผู้ชมดูนะ <laughs> เพราะมันลดทีละสามจริงๆนะ เดี๋ยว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  เนี่ยเนี่ยเนี่ยลองลองลองสักลูก เห็นไหมลดทีละสามลดเร็วด้วย จริง ลดเร็วด้วยครับโกง เรียกได้ว่าโกง เจ็บ เจ็บ เรียบร้อยหลับไป หลับไป โอเค <laughs> จะยัด จะยัดผมเหรอ ยังไม่ตายก็ยิงกันต่อไปครับ ตายเมื่อไหร่ค่อยไปเอาแก๊สมาปาต่อนะ อืม ยิงยิงไปก่อนยิงไปก่อนช่วงนี้ยิงไปเพลินๆก่อนมัน <laughs> แก๊สมันมีแค่สองลูกอ่ะแบบว่าเกิดมาปุ๊บปาแป๊บๆหมดแล้วอ่ะอืม ปาแป๊บเดียวหมดแล้ว เนี่ยปาไป ปาโปะปาปิดไปเลยนะครับ ผมว่าเขาโดนแหละผมว่าเขาโดนแก๊สผมแหละแต่ว่า มันไม่ตายไงเออมันต้องแบบว่าคนที่สาหัสอ่ะเผลอไปโดนแก๊สเนี้ยโอ้โหผมบอกเลยกรี๊ดกรี๊ดแน่นอนเพราะว่าผมก็เคยโดนแล้วไง เออแบบกำลังสาหัสสาหัสเงี้ยวิ่งเข้าวิ่งไปโดนแก๊สเงี้ยโอ้โหแก๊สตัวนี้ลดเร็วมาก มันมันก็ลดเร็วทุกแก๊สแหละแต่ว่ามันลดทีละสามไงอันเนี้ยเออ แล้วด้วยความลดทีละสามเนี่ยแหละมันเป็นอะไรที่ Amazing อยู่แล้วนะครับ มัน Amazing Thailand อยู่แล้วไง ไม่รู้จะไปไหนดี <laughs> เดี๋ยวพอตายก็เหมือนเดิม ไปเอาแก๊สนะครับตายก็เหมือนเดิมไปเอาแก๊สมาปาเหมือนเดิมผมไม่ได้ฆ่าแล้วล่ะแก๊สผมอะจริงๆ แก๊สผมไม่ได้ฆ่าแล้วอะ สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องจุกรู
Helmet protection. Blue team win.
ขอโทษนะขำๆ <laughs> มาเนี่ยห้องมีดคนดูมันต้องมีคนตายด้วยแก๊สผมบ้างแหละผมพูดจริง <laughs> มา มาสิ มาเข้ามามาต้องต้องให้เขาเล่นในแก๊สเห็นแล้วมีคนโดนแก๊สผมเพียบเลย จบเลยอืมไม้ฟันดีๆตาหวัดดีครับพี่ตาทำคลิปหรือเปล่า ประโยคยอดฮิต ประโยคยอดฮิตเหลือเกินโอ้เดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยแหละ โอ้โห งานเข้าแล้วงานเข้าแล้วเข้ามาห้องที่แบบเขากำลังเปิดให้ลุมแบบเนี้ยเล่นยากเลยนะแต่ว่ามันก็ไม่ยากเกินไปหรอกถ้าเรามีแก๊สเชื่อดิเชื่อผมปะ
Chain Slugger. Chain Slugger.
ไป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 วน
Chain Killer.
<laughs> นี่ไง เป็นไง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  เป็นไงเล่าโอ้แกมันโกงอยู่แล้วไม่ต้องห่วงหรอกจริงเอ้ย
Chain Killer. Chain Slugger.
ดีนะฟันฟันไกลแป๊บนึงนะเอ่อทางช่องแชททางซ้ายแป๊บนึงโอเคอ่านได้อ่านได้ตรงนี้ยังว่างอยู่ตรงนี้สวัสดีครับพี่ตาทำคลิปเป็นลูกซองควงหรือเปล่า เอ่อ ยังไงวะ
Chain Slugger.
เฮ้ยเดี๋ยวก็เดี๋ยวก่อนละกันนะเดี๋ยวค่อยตอบละกันนะขอเดินเล่นสักแป๊บหนึ่งนะพอดีไม่เก่งมีดหรอกแต่ว่าขอเดินแบบว่ากวนกวนตีนเขาก่อนละกันนะครับปังโอ้ เนี่ยแหละครับเราต้องทำการ แบบลมแก๊ส ต้องให้ศัตรูมาอยู่ใกล้ๆกันอยู่กันเอ้ย เชี่ย เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  เฮ้ย แก๊สเลยแก๊สเลย ดูดิโอ้โหโดนแก๊สนิดเดียวเองแค่นี้ก็ไอ้นี่แหละ ปาแก๊สไปตรงนี้แหละเออเราก็อยู่แถวนี้ไปแหละ มันเป็นการต่อเลือดศัตรูดีนะ มันเป็นการแบบต่อเลือดศัตรูได้ดีเลย จริงๆเพราะว่าแบบ คือศัตรูจะแบบจะโดนแก๊สเราและแก๊สเรามันลดทีละสาม อะไรตามซองควงมานี่หน่อยจีพี่บ้านรวยจะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ้านรวยอะไร บ้านรวยอะไรวะน่า อะไรคือบ้านรวยฮัลโหล อะไรเนี่ยเอาโดนแก๊สหมดไปแก <laughs> เป็นไง เป็นไงบอกแล้ว บอกแล้วมันต้องเล่นแบบนี้ นะแก๊สเราถึงจะได้ใช้ นะครับแก๊สเราถึงจะใช้เดี๋ยวอย่าเพิ่งถามว่าบ้านรวยมาช่วยฟันก่อนโว้ย ขอช่วยฟันก่อนโว้ย
Chain Stopper.
พี่ตามมานี่หน่อยขอปืนลูกซองควงหน่อยจีมันห้องมีจ้ามันห้องมีจ้า โอ้ยช่วยเล่นก่อนศัตรูเต็มบ้านเต็มเมืองเลย มีอารมณ์ มีอารมณ์มาขอลูกซองควง ทำไมไม้พูดล่ะ <laughs> เล่นก่อนไหมล่ะฮะเล่นก่อนพี่ แป๊บนึง ตอบมาตอบแน่แหละจริงๆไหนหืมจะเอาใช่ไหมหืมหืม หืม หืม
Chain Slugger.
เฮ้ย กำลังมันมีด
Red team win.
โอ้ยตายแล้วอันนี้เป็นด่านเอ่อ Desert Camp ใช่ปะอ่านผิดขอโทษ นะครับแต่ว่า เนี่ยผมว่าด่านเนี้ยน่าจะเป็นอีกด่านหนึ่งที่เหมาะนะครับเหมาะในการปาแก๊สใส่ศัตรูนะครับ ปาไปเลยครับ จริงๆมันต้องปาไปข้างบนนะฝั่งนู้นอ่ะ จริง ยิงโดนดีจังวะโอ้โหยิงโดนดีจังวะ ปาไปเถอะ ปาไปเลย แล้วเราห้องนี้เล่นของเกียนได้ ถ้าเขาเล่นแบบว่าอยู่ในบ้านกันแบบที่ผมเล็งไปเมื่อกี้ แล้วถ้าผมปาเฮ้ยฝั่งฝั่งเขาก็มีคนเล่นแก๊สเหรอ มีคนเล่นแก๊สเหมือนเราด้วยอ่ะ แสดงว่ามีคนคิดเหมือนผมด้วย แสดงว่ามีคนคิดเหมือนผมจริงๆด้วยเดี๋ยวก่อนนะ บางคนก็ยิงไม่ตายขาเขาแปด เล่นบาเลตดีที่สุดแล้วจริงๆ <laughs> โอ้โห คมกรีบคมกรีบดูดิว่าจะฆ่า ฆ่าคนด้วยแก๊สได้หรือเปล่า มันอยู่ที่ตรงนี้แหละ ผมไม่น่าปาไปเลย สวัสดีครับตาคนดัง คนทักทั้งนั้นเลยเนี่ยเขินไปละ คนทักทั้งนั้นเลย ช็อตเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ขอยิงก่อนนะครับ เออเอานี่ไป ไปเตะบอลกันเอาลูกบอลไปเตะ อือหือ ได้ออกคลิปปะเนี่ย ดูดูดูเขาพูดแซวเก่งแซวเก่ง อืม โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้โห เนี่ยตัวกำลังดิ้นเลยเป็นไงยิงง่ายเลยเป็นไงเป็นไง เป็นไงยิงง่ายเลยเถอะ เนี่ยตัวนี้ก็ยิงง่ายเลยเนี่ย เนี่ยยิงนุ่มเลยจริงๆครับเขาแปดแม่งยิงกลางอกมันก็หนึ่งนัดตายแล้ว แต่ว่า ด้วยความที่มีแก๊สเข้าไปด้วยไงมันทำให้เราแบบยิงง่ายขึ้น กินนิ่มขึ้นนะครับแล้วก็หลับไปเลยแบบนี้ไงแบบนี้ไง โอ้ย ไม่ทันว่ะ มันต้องตั้งค่าแล้วมาเดี๋ยวเดี๋ยวยิงสดให้ดูเลยอืม อืม เนี่ยเป็นไง เป็นไงสับสามหนึ่งกด คิวไปด้วยบางที เนี่ยเป็นไงล่ะฮู้
Red team.
เป็นไงหล่อเลยเธอ <laughs> สงสัยมันมันคงทำได้แค่นี้แหละนะแต่ถ้าไปเล่นดาบระเบิดอะถ้าไปเล่นดาบระเบิดอะเกรียนนะจริงถ้าไปเล่นดาบระเบิดอะแม่งเกรียนเลยแต่ว่าเอาแค่นี้ก่อนแหละผมก็เล่นขำๆแหละนะครับผมก็ไม่ได้แบบว่ามาแบบจริงจังอะไรมากมายเนาะแต่ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเราอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องTAPLAYGAMEนั่นเองนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณที่รับชมมากครับผม
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.